เทคนิค สาม อาร์ เปลี่ยนการทะเลาะให้ดีขึ้น เคยไหมคะ เวลาที่คุณทะเลาะกับใคร แล้วเผลอหลุดพูดอะไรแรงๆออกไป หลังจากนั้นก็รู้สึกเสียใจว่าไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย วันนี้หมอมีเทคนิค สาม อาร์ มาช่วยปรับวิธีจัดการอารมณ์และการสื่อสารกันค่ะ เวลาทะเลาะกัน คนส่วนใหญ่มักจะทำสามอย่างนี้กันค่ะ คือ react ตอบโต้แรงๆออกไปก่อน retreat ถอยออกมา แล้วก็ rethink ทบทวนสิ่งที่พูดไป ซึ่งมักจะจบลงที่คำว่าไม่น่าพูดแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณแค่ปรับลำดับนิดเดียว ทุกอย่างจะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ให้ลองเปลี่ยนเป็น retreat คือถอยออกมาก่อน เพื่อให้ใจเย็นลง rethink คือทบทวนว่าเรารู้สึกอย่างไร และอยากสื่อสารอะไร แล้วค่อย response ตอบกลับอย่างมีสติค่ะ การตอบกลับแบบนี้จะช่วยให้คุณสื่อสารได้ดีขึ้น และยังรักษาความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักได้ด้วยค่ะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าในการทะเลาะครั้งต่อไป อาจไม่ต้องจบลงด้วยความรู้สึกผิดหรือเสียใจอีกต่อไปค่ะ